สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์ประสบการณ์นั่งรถเมล์แต่ต้องเปลี่ยนรถกระทันหันเจอกับตัวครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม Bangkok Bus Club Cafe รวมมิตรเรื่องรถเมล์โดยระบุว่าสาย เจ็ดสิบสาม มีผู้โดยสารถ่ายบนรถต้องเปลี่ยนรถกระทันหันเจอกับตัวครับทั้งนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ได้เข้ามาให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าไม่คิดมาก่อนว่าจะเจอเหตุการณ์นี้ทั้งนี้ก็รู้สึกสงสารพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารที่จะต้องมาทำความสะอาดรถครั้งใหญ่กว่าจะให้รถวิ่งได้อีกครั้งแต่จากที่ดูแล้วผู้โดยสารที่ปล่อยหนักนั้นเป็นผู้หญิงเมื่อเสร็จแล้วยังทำหน้าเป็นไม่รู้เรื่องด้วยพร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าถ้าผู้โดยสารรายนี้ปวดหนักขนาดนั้นทำไมไม่ลงรถทำไมต้องให้ออกมาก่อนแล้วค่อยลงหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นเป็นผู้โดยสารรถคันนี้ค่ะคือสุดๆอะค่ะคือน้องเขานั่งอยู่พอจะถึงป้ายช่วงจังหวะที่เขาลุกก็ตามภาพเลยค่ะนอกจากนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์กันเป็นจำนวนมากเช่นผมก็เคยเจอครับผู้โดยสารเหยียบอึสุนัขขึ้นมาบนรถเมล์สาย แปดสิบ ครับรถแอร์ครับสงสารพนักงานเก็บรถกับพนักงานเก็บเงินมากต้องมาทำความสะอาดแค่ขับรถก็เครียดมากอยู่แล้วมาเจอแบบนี้อีกแต่อีกมุมนึงผู้โดยสารท่านนั้นก็คงไม่อยากให้มันจะเกิดขึ้นหรอกครับแต่ตอนนี้เหมือนเอารถไปจอดอยู่แถวแถวสน.ลาดพร้าวน่าจะรอทำความสะอาดให้เรียบร้อยนอกจากนี้ยังมีคนมาขอเลขทะเบียนเพื่อหวังไปตีหวยอีกเป็นจำนวนมากอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ